โอ้ ว้า ปาดพี่น้องจั่งใดกินเบิด อืม แกงม่อม แกงส้มพี่น้อง อ่า เบิ่งเอา จะจั่งใดก็สิกินเบิดบัด เดี๋ยวจะได้อุ่นก่อน อุ่นให้มันร้อนๆก่อน อืม จะต้องเวฟให้ร้อนๆก่อน อืม <coughs> ใส่หม้อหุงข้าวครับ <laughs> ต้มส้มเนาะ แซ่บอยู่เด้เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มาเดี๋ยวสิได้เวฟก่อนพี่น้อง ต้มส้มปลาข่อโอ้ปาด ปาดที่โธตัวปลา มามา จวดนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ หยุดงานวันแม่ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะแกงส้มกิน เดี๋ยวขอเวฟก่อนนะ เวฟก่อนพี่น้อง เตรียมมาแล้ว อืม ใส่หม้อหุงข้าวนะครับในการเวฟ ต่อไปเราก็เสียบปลั๊กก่อน แล้วก็เอาลง นะครับ ปิดสวิตช์สามปอ มาดูกัน มาดูวิธีทำ เดี๋ยว ค้างไว้สักพักหนึ่งก่อน อันนี้ ต้มต้มอะไรนะเขาเรียกว่าแกงแกงแกงส้มนะ เดี๋ยวรอสักพักก่อนครับ เป็นเมนูเด็ดๆ เขาก็ได้ เป็นไหนมาสามสามกระสอบพี่น้อง สองกระสอบ กินเบิดนะครับ <coughs> กินทั้งวันเลยวันนี้ ล้างคอจังหน่อยนะครับ สถานที่ก็บ่อำนวยครับพี่น้องเอ้ย ห้องพักก็ได้ ห้องพักจวนจวน <laughs> ห้องพักจวนจวน ยาธาตุครับพี่น้องยาธาตุ ยาธาตุยาบำรุงร่างกาย